สวัสดีครับผมหมอต้นนะครับนายแพทย์มัทนะเริ่มจิตชมนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนิร์ดนะคะ วันนี้เนิร์ดก็จะมาฉีดฟิลเลอร์คางกับคุณหมอต้นนะคะ
ครับอันนี้ถ้าเกิดใครเข้ามาในไลฟ์แล้วได้ยินเสียงหมอชัดรบกวนตอบนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นไลฟ์ที่จะแจกรางวัลนะครับ โอเคมี
เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูสักครู่นะคะ
ครับ ใครนะครับสนใจอยากจะร่วมสนุกนะครับชิงรางวัลนะมาอีกแล้วนะครับผมเข้ามาดูไลฟ์ได้เลยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงหมอชัดรบกวนคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับผม
สวัสดีค่ะพี่รสสุคนพี่รสสุคนได้ยินเสียงคุณหมอไหมคะ
ถ้าใครเข้ามาแล้วได้ยินชัดรบกวนบอกนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นไลฟ์แจกรางวัลนะโดยที่ว่าหมอจะมีการฉีดฟิลเลอร์คางให้กับน้องเนิร์สนะครับผม โอเคได้ยินเสียงหมอชัดไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเนาะ ได้ยินนะโอเคครับถ้าได้ยินนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับน้องเนิร์สนะเป็นเคสที่หมอเสริมจมูกไปถ้าใครเคยติดตามไลฟ์ของหมอนะครับก็น่าจะจำน้องเนิร์สได้เนาะโอเคกล้องเข้ามาดูนิดนึงกี่วันแล้วนะครับ
วันนี้13วันค่ะ
โอเคน้องเนิร์สหันมุมอื่นนิดนึง นี่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นจมูกที่ใครเห็นใครก็ชอบจริงๆนะครับ13วันเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 13 วันแล้ว
13 วันก็เริ่มเข้าที่ละ นี่นะ
สวยมากเลยค่ะ
ตอนที่หมอไลฟ์ตอนทำนะครับหมอมีการถอดเข้าถอดออกด้วยนะถ้าเกิดใครสนใจนะย้อนไปดูในไลฟ์เก่าได้เลยนะครับตอนที่ทำให้น้องเนิร์ส นี่นะครับแบบนี้เลยเนาะ นี่นะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นไลฟ์แจกรางวัลนะครับผมเป็นไลฟ์แจกรางวัลนะ ถ้าใครอยากได้รางวัลนะครับให้เข้ามารับชมเลยนะครับเดี๋ยวท้ายไลฟ์หมอจะมีการแจกรางวัลนะครับ นี่ เป็นไงน้องเนิร์ด ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ
โอเคแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวหมอจะมีการฉีดฟิลเลอร์นะโอเคนะครับก็จะเป็นฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์คางให้น้องเนิร์ดตรงนี้เลยนะครับผมโอเคขนุนมาเดี๋ยว มาช่วยพี่ตรงนี้นิดนึง
พี่บอกว่าจมูกสวยเวอร์ขอแบบนี้ค่ะคุณหมอ
พี่หยีครับเดี๋ยวรอพี่หยีเนื้อขยายอีกนิดนึงนะครับผมสัญญาเลยนะครับว่าผมจะทำให้พี่หยีแน่นอนนะครับขอให้เนื้อมันขยายกว่าเดิมอีกหน่อยนึงนะครับผมอันนี้นะครับผมกิจกรรมของเรานะเดี๋ยวจะเป็นการทายเลขนะครับแต่วันนี้จะเป็นทายเลขแค่2หลักเท่านั้นเองเดี๋ยวเลขที่ว่าเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่หมอเขียนไว้นะแอบเขียนไว้ที่กล่องฟิลเลอร์นะเดี๋ยวหมอจะเอากล่องฟิลเลอร์เนี่ยแปะไว้นะครับผมที่ผนังเลยโดยที่พนักงานของหมอนะครับไม่มีใครเห็นเลยนะครับว่าหมอเขียนเลขอะไรไว้นี่เนาะอ่ะขนุนมาแปะไว้ อุ้ยโทษครับ เอาขึ้นมาเลย โอเคนี่นะ
สวยมากเลยค่ะเนิร์ส
ใช่นี่นะเห็นในรับเนาะเดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้นะครับผมอุ้ย <laughs> โทษทีครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะ
แปะไว้แปะไว้ ท้ายกล่องฟิลเลอร์นะหมอเขียนตัวเลขไว้นะครับ2หลักนะเดี๋ยวจะให้ทายเลขนะถ้าใครทายถูกก็รับรางวัลไปเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวขอเป็นท้ายไลฟ์นะคะแล้วกันนะครับขออนุญาตไลฟ์ฉีดฟิลเลอร์คางให้ดูนิดนึงนะครับอ่ะแปะไว้ดีๆนะขนุนนะนี่นะอยู่ตรงนี้นะโอเค
พี่บอกว่าขอบคุณค่ะคุณหมอรอนะคะ
ได้เลยครับพี่หยีรับรองไม่ทิ้งพี่หยีแน่นอนนะครับอ่ะโอเคน้องเนิร์ดโชว์อีกหน่อยหนึ่งครับ นี่ มาดูของจริงได้เลยนะครับผม มาดูของจริงที่พัสมนคลินิกได้เลยนะ แบบนี้เลยนะครับผมเข้ากันหน้ามากเลยเห็นไหมครับ ฝรั่งไปเลย เอาละโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาฉีดฟิลเลอร์คางให้น้องเนิร์สกันดีกว่านะครับก็นี่นะครับผมเป็นฟิลเลอร์นะ นิวไลนิสนะครับผม กล่องสีทองนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มฉีดกันพี่ขอน้ำแข็งนิดนึงครับ การฉีดฟิลเลอร์นะครับผมถ้าฟิลเลอร์นะมันมีตัวยาชาอยู่ด้วยนะครับมันจะเขียนไว้แบบนี้ลิโดเคนเห็นไหมครับอย่างนี้ก็คือว่าจะมียาชาผสมอยู่ด้วยนะก็ จะไม่เจ็บเลยนะครับเวลาฉีดเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาชาเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ
10 คนดูนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณหมอกำลังจะแจกรางวัลนะคะ ทาย เลข 2 ตัวท้ายนะคะหลังกล่องฟิลเลอร์ที่ติดอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะคะ
ตัวเลข ใช่ครับ ใช่ฉีดไว้หยิบไว้เขียนไว้ตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่มีใครในร้านผมไม่มีใครเห็นแน่นอนนะครับก็ตัวเลขนะเวลาร่วมสนุกนะครับก็ทายเลขเข้ามาได้เลย2หลักนะครับผมเช่น11 21 32อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอคนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้พัสมนคลินิกด้วยนะคะ
อันนี้ก็กำลังแปะน้ำแข็งอยู่นะครับเดี๋ยวพอแปะเสร็จแล้วหมอก็จะฉีดการฉีดฟิลเลอร์คางนะครับง่ายมากเลยนะครับผมก็ฉีดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับตรงกลางเลยชิดกระดูกเลยนะครับแต่ว่าการจะฉีดฟิลเลอร์คางให้สวยเนี่ยจะต้องปั้นให้เป็นนะครับเพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ย มีคุณสมบัติคล้ายกับเป็นพวกดินน้ำมันนะครับพอเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ปั้นจะไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดไม่ได้ยากแต่การปั้นนะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่หมอบอกนะการฉีดฟิลเลอร์ทุกครั้งนะครับจะต้องมียาสลายฟิลเลอร์เตรียมไว้ข้างๆเสมอเลยนะ โอเคเดี๋ยวขอดูยาสลายฟิลเลอร์นิดนึงครับ คืออย่างที่เคยอธิบายไปแล้วในไลฟ์นะครับว่าฟิลเลอร์นะครับถ้ามีการฉีดแล้วมันเข้าไปในเส้นเลือดนะครับมันจะเข้าไปอุดตันในเส้นเลือดได้นะครับผมแล้วทำให้เกิดความเสียหายนะความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะรุนแรงได้ถึงขั้นตาบอดเลยนะครับหรืออาจทำให้เนื้อเยื่อที่เส้นเลือดเส้นนั้นไปเลี้ยงเนี่ยเกิดการเน่าตายจากการขาดเลือดได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องฉีดนะครับอย่างระมัดระวังนะครับด้วยเทคนิคที่ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญเลยจะต้องมียาฉีดสลายฟิลเลอร์ พร้อมไว้สำหรับการเกิดเหตุไม่คาดคิดเสมอนะครับผม โอเค
ตอนนี้ 16คนดูแล้วนะคะ
เอาละครับผม สำหรับกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวให้เริ่มทายเลยดีไหมน้องเบนซ์หรือว่ายังไงดี
ดีค่ะคุณหมอแต่ว่าก่อนจะทายนะคะ ขอคนละ1แชร์เนาะ
ใช่ อันนี้นะครับเป็นไลฟ์นะครับแจกรางวัลอีกแล้วนะรางวัลที่ว่านะครับหมอจะเป็นเลข2ตัวที่หมอเขียนไว้ที่ใต้กล่องฟิลเลอร์อันนี้นะครับเดี๋ยวพอหมอฉีดฟิลเลอร์คางให้น้องเนิร์สเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอก็จะมา เฉลยนะครับว่าหมอเขียนเลขอะไรนะครับสำหรับคนที่อยากร่วมสนุกนะก็สามารถที่จะทายเลขเข้ามาได้เลยอันนี้1คนให้ทายได้กี่เลขดีครับ
คนละ5เลขดีไหมคะ
คนละ5เลขเหรอโอเคถ้างั้นก็การร่วมสนุกนะครับผมก็1คนนะครับผมสามารถทายเลข2หลักออกมาได้5เลขนะครับผมเลขอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับผมแล้วก็ขอคนละ1แชร์ด้วยนะครับ
เริ่มทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ
โอเค
ตอนนี้คุณหมอกำลังแจกรางวัลนะคะ วันนี้คุณหมอแจกเป็นรางวัลอะไรดีคะ
อยากได้อะไรครับผม อยากได้อะไรกันครับรางวัล
ใครอยากได้รางวัลอะไรนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลย
ใครอยากได้อะไรบอกได้เลยนะครับยังไม่ได้คิดเลยครับผม
12 คนดูนะคะ ตอนนี้คุณหมอกำลังไลฟ์สดแจกรางวัลนะคะ ใครอยากได้รางวัลอะไรเนาะ
อันนี้คอมเมนต์จะขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใครอยากได้รางวัลอะไรนะคะ
โอเค
พิมพ์เข้ามาได้เลย คุณนินิว คุณนินิวอยากได้รางวัลอะไรคะ อยากให้คุณหมอแจกอะไรเอ่ย คุณนินิวทายเข้ามาแล้วค่ะ คุณหมอ24ค่ะ
คุณนินิวทายได้5คำ5 ตัวเลขเลยนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวลงนะลงอ่ะ
5 ครั้งนะคะ
มันตัวลงนิดนึงโอเค โอเคครับตามมานิดนึงแล้วกันแต่ว่าตอนจิ้มน่าจะเห็นไม่ได้หรือเปล่าใช่ไหม ตอนจิ้มอ่ะตอนจิ้มน่าจะเห็นไม่ได้เนาะ
แต่ตอนจิ้มจะให้ดูรูปน้องเนิร์ดก่อนทำนะคะ
โอเคขอแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับหมอกำลังจะเริ่มฉีดแล้วนะ
ทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนทายขอคนละ1แชร์นะคะ จมูกสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคสำหรับการฉีดฟิลเลอร์คางนะครับก็ฉีดเข้าไปตรงๆเลยตรงกลางเลยนะครับโอเค
นี่ค่ะ
ถ้างั้นระหว่างที่หมอฉีดนะขออนุญาตดูรูปตรงนั้นไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเบนหลบนิดนึงเบนหลบอีกนิดนึง โอเคครับ แอลกอฮอล์นิดนึงนะ นิดนึงนะนิดนึง
อันนี้เป็นรูปคางน้องเนิร์ดก่อนทำนะคะ ก็ จะมีความตัดนิดนึงนะคะ ก็คือยังยาวได้แบบยังไม่รับกับใบหน้าเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ทายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะคุณหมอกำลัง
คนละ 5คำ ทายมาคนละ5เลขนะคะผมเลข2หลักนะเดี๋ยวหมอเปิดดูเดี๋ยวหมอจะดูว่ามีคำตอบที่ถูกหรือเปล่าถ้าไม่มีถูกเดี๋ยวหมอให้ทายไม่อั้นเลยนะครับผม ขอคนละ5หลักนะครับ
อันนี้รูปด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะว่าจมูกสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคางเนี่ยยังมีความสั้นไปนิดนึงเนาะ ทายกันคนได้
นิดหนึ่งนิดหนึ่งจับมา
คนละ5ครั้งนะคะ ทายเลข2ตัวนะ แล้วก็ใครนะคะที่ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครอยากได้รางวัลอะไรนะคะ ตอนนี้คุณหมอยังไม่ได้คิดนะคะ ว่าจะแจกเป็นรางวัลอะไรเนาะ สามารถพิมพ์
อยากได้รางวัลอะไรบอกได้เลยนะครับอยากได้รางวัลอะไรบอกได้เลย อือฮึ
นี่เป็นรูปก่อนทำนะคะ
โอเค
จมูกสวยมาก จมูกสวยมากเลยค่ะ ทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อยากได้รางวัลอะไรกันเอ่ย
ขอแอลกอฮอล์นิดหนึ่ง
แจ้งคุณหมอได้เลยนะ
มีก็อยากได้
เกมทายเลขนี้ไม่กล้าให้พนักงานเล่นเลยครับเพราะว่ากลัวเดี๋ยวโดน คนคิดมากว่าเรารู้กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เป็นเฉพาะคนที่ ไม่ใช่พนักงานของเรานะครับ
คุณหมอชอบแจกรางวัลใหญ่
ใช่ ตอนนี้คุณหมอก็กำลังปั้นคางให้น้องเนิร์ดอยู่นะคะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ
อันนี้ยังใช้ไม่หมดเนาะเดี๋ยวขอนั่งตรงนิดนึงโอเคเดี๋ยวนะ อันเลือกกระจกให้น้องเนิร์สดูนิดนึงโอเคกล้องมาได้ครับผม กล้องมาได้นะ
ว้าว
ต้องบอกก่อนนะครับว่า อันนี้คือฉีดไปยังไม่ถึง1 cc นะเนิร์สลองหันซ้ายหันขวาดู เป็นยังไงบ้างครับเนิร์สเดี๋ยวกระจกให้น้องก่อน น้องเบนฝากถือไว้นิดนึง เห็นอยู่เนาะโอเค เนิร์สอันนี้คือ ฉีดไปแค่ครึ่งเดียวนะ
ค่ะ
ยังเหลืออีกนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าเนิร์สอยากได้ มันให้มันยาวกว่านี้ไหมหรืออยากให้มันโค้งมนหรือยังไงน้องเนิร์สเอามือไปแตะๆดู รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้คิดยังไงบ้างตอนนี้ อยากให้ยาวกว่านี้หรืออยากให้เป็นยังไงเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเติมตรงกลางใช่ไหมครับมันจะแหลมกว่านี้อีก
อืม เติมก็ได้
ตรงกลางอีกนะไม่ต้องไปซ้ายขวาเนาะเอาให้ยาวกว่านี้อีกดีไหม
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเติมตรงนี้อีกนะครับอันนี้ขอตัวฟิลเลอร์นิดนึง อันนี้ก็ฉีดไปแค่ประมาณ 0.6 นะครับที่ฉีดเข้าไปแค่นี้เองนะครับ อันนี้ขอดูรูปก่อนทำนิดนึง แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็มันก็จะทำให้คือฉีดปุ๊บคางมันก็จะยาวขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม
แตกต่างมากเลยค่ะ
ใช่อันนี้คือมันเติมตรงนี้เลยนะครับผม นะก็จะทำให้หน้าน้องเขาดูแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นดู ลงตัวมากขึ้นอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราฉีดเพิ่มเข้าไปเนาะโอเคครับผม
โอเค
เดี๋ยวนอนลงอีกรอบนึงนะครับ ตรงกลางเลยนะเนิร์ดนะใช่ไหม โอเคมา ทายกันเข้ามาเยอะหรือยังครับน้องเบน
ทายเข้ามาเยอะมากเลยค่ะคุณหมอ
โอเคคนละห้า
คนละห้า
ขอคนละห้าเลขพอนะครับผม
คนละห้าเลขนะ คนละ5ครั้งนะคะ
ห้าตัวเลขพอ
แจ้งให้คนหน้าที่สูง
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้คุณหมอกำลังไลฟ์สดแจกรางวัลอยู่นะคะ ใครที่อยากร่วมกิจกรรมเนาะสามารถทายตัวเลขเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นตัวเลขคุณหมอเขียนไว้หลังกล่องฟิลเลอร์เนาะ เป็นตัวเลข2ตัวท้ายนะคะ แล้วก็ก่อนจะร่วมกิจกรรมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คนละ1แชร์นะ ทายกันได้5ครั้งนะคะ คนละ5ครั้งนะคะ
ขอคนละ1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานิดนึงนะครับ
ถ้าไม่แชร์ถือว่าสละสิทธิ์เลยนะคะ
ขอคนละ1แชร์เท่านั้นขอเข็มเปลี่ยนอันใหม่ด้วยครับ ขอประชาสัมพันธ์เรื่องกิจกรรมหาพรีเซนเตอร์ลดน้ำหนักนิดนึงนะครับใครนะครับผมที่รู้สึกว่าตัวเองยังน้ำหนักเยอะเกินไปนะครับอยากปรับเปลี่ยนรูปร่างน้ำหนักลดลงนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเข้าไปที่หน้าเพจพัสมนคลินิกนะครับ แล้วก็ทำตามกติกาได้เลยนะครับโพสต์ที่หมอโพสต์ไว้ปักหมุดไว้บนสุดเลยนะครับผม อันนี้น้องเนิร์สเนี่ยครับก็กำลังจะไปรับปริญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคก็อันนี้ก็เลยแบบว่า เรียกว่า เป็นแบบ ตั้งใจว่าจะให้น้องเนิร์สไปแบบถ่ายรูปสวยๆเลยนะครับผม แล้วสำหรับคางนะหมอว่าเอาแบบ ยาวๆนิดนึงก็ยังได้นะว่าถ่ายรูปมันจะขึ้นดี เดี๋ยวถ้ายังไงนะถ้าเรารู้สึกว่ามันแบบว่า ยาวไปก็มาปรับเปลี่ยนทรงได้นะครับโอเคขออนุญาตนะนิดนึงนะ ขออนุญาตปั้นนิดนึงนะนิดเดียว
นี่นะคะอันนี้เป็นรูปน้องเนิร์ดนะคะ ก่อนทำเนาะก่อนจะฉีดฟิลเลอร์คางนะคะคางก็ยังมีความตัดอยู่นะคะ แล้วก็คางสั้นไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ 15 คนดูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ แล้วก็ร่วมกันเล่นกิจกรรมได้เลย ตอนนี้นะคะ ใครอยากให้คุณหมอแจกอะไรนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ
อันนี้ขออนุญาตปั้นนิดนึงนะครับน้องเนิร์ด ขออนุญาตนิดนึงนะอันนี้ต้องปั้นนิดนึง เจ็บนิดนึง โทษทีนะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอาละ
ถ้ามีโอกาสขอให้ได้เป็นผู้โชคดีในการลดน้ำหนักนะคะ ได้เลยค่ะคุณนินิวอย่าลืมไปร่วม กิจกรรมหน้าเพจนะคะ
อ่ะโอเคครับกล้องมา อันนี้คือฉีดฟิลเลอร์คางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอกระจกให้น้องเนิร์ดดูนิดนึง น้องเนิร์ดดูออกไหม
ดูออกค่ะ
ดูออกเนาะ แน่นอนครับว่าก็ เห็นอยู่แล้ว <laughs> คือ มันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบว่า ลงตัวมากขึ้น จากเดิมที่เราแบบหน้ามันดูแบบว่าคางมันสั้นตรงนี้มันสั้นไปนิดนึงเห็นไหมครับพอไหมเนิร์ดดูกระจกก่อน อันนี้นะคะฟิลเลอร์นะข้อดีก็คือว่าฉีดปุ๊บนี่มันเห็นเลยทันทีนะครับผมคือแม้เรียกว่าแบบว่าไม่ต้อง ลุ้นเลยนะครับก็คือฉีดปุ๊บมันขึ้นปั๊บอยู่ที่เราเลยว่าเราจะเอาทรงประมาณไหนยากมากเลยไหมเนิร์ดดูก่อน หรือว่าชอบแล้ว
ก็แตกต่างชอบแล้วค่ะ
<laughs> แหลมไปไหมถ้าแหลมไปบอกได้เลยเดี๋ยวหมอปรับทรงให้เนิร์ดค่อยๆดูค่อยๆดู
สวยมาก
ค่อยๆดูค่อยๆดู แหลมไปไหมครับ หรือยังไง
อืมไม่แหลมค่ะน้องมาเข้ากับจมูกหนูดี
ค่อยๆดู แล้วอยากให้มันยื่นกว่านี้ไหม หรือว่าชอบแล้ว
แค่นั้นนะคะ
เนิร์ดลองเอามือขึ้นมาแตะๆดู รู้สึกถึงมันไหม
รู้สึกค่ะ
ใช่มันเข้าไปแล้วคือฟิลเลอร์นี่ยังไงก็เข้าไปแต่ว่าศิลปะในการปั้นนี่คือจะปั้นยังไงให้มันเข้ากับหน้าอันนี้นะครับคือผมไม่ได้ฉีดให้แบบว่าแหลมเป็นแม่มดนะเห็นไหมครับก็ยังมีความโค้งมนตรงนี้อยู่นี่อยู่ที่การปั้นล้วนๆเลยนะครับผม อันนี้ก็ฉีดเข้าไปแค่1 cc เท่านั้นเองนะครับผม อยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยจับแตะดูจะรู้สึกเลย โอเคขออนุญาตหลายๆมุมนิดนึง นี่นะโอเค โอเคเนื้อหันหน้านิดนึงหันนิดนึงหันด้านข้างนิดนึงโอเคนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันชัดเจนมาก before กับ after เนาะ สำหรับฟิลเลอร์คางนะ พร้อมละสำหรับรับปริญญาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวยแน่นอนรับรองว่าสวยโดดเด่นแน่นอนทั้งจมูกทั้งคางเลย มีรูปน้องเนิร์สก่อนทำจมูกไหม ขอดูนิดนึง นี่นะครับ นี่นะ อันนี้คือก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเปลี่ยนไปเยอะมากเห็นไหมครับมันดูสวยขึ้น สวยขึ้นมากเลยนะครับ มีรูปด้านข้างไหมมุม45องศา โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวใครที่อยากร่วมสนุกนะครับทายเข้ามาได้เลยนะครับนี่โอเคนี่เนาะ ปรับไฟให้น้องเนิร์ดนิดหนึ่งครับไฟ นี่นะ iPad มันเอียงไป นั่นแหละน้องพลอยดู เอาล่ะโอเคครับผมน้องเบนถือ เรียบร้อยแล้วเพียงเท่านี้ก็ทำให้คางมีคางสวยๆละ อันนี้นะครับผมก็ข้อดีของฟิลเลอร์นะ1ราคาถูกกว่าเสริมคางนะครับ2ก็คือว่าเจ็บตัวน้อยกว่า3คือไม่ต้องมีบวมช้ำ4คือไม่ต้องมีพักฟื้นพร้อมใช้งานได้ทันทีแต่ข้อเสียที่สู้ไม่ได้มีอย่างเดียวคือฟิลเลอร์ไม่ถาวรนะครับอยู่ได้ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวพอมันเวลาผ่านไปปุ๊บมันก็สลายนะครับผมแต่ว่านี่แหละมันก็เหมาะกับกรณีแบบนี้นะครับที่เรารีบนะครับอันนี้รับปริญญาวันไหนนะ
พรุ่งนี้ไปถ่ายรูปค่ะแต่ว่ารับวันที่18แล้วก็วันที่1
อ๋อโอเคได้เลยเอาละครับผมได้เวลาเฉลยเกมแล้วมั้ง นี่นะครับผมเป็นตัวน้องเบนหันมานิดนึงนี่นะที่หมอเขียนไว้นะครับผม เอาละโอเค สำหรับรางวัลนะครับผมก็จะให้เป็นอะไรดีน้องเบน เป็นนี้แล้วกันครับอันนี้คือมีน้องเสนอว่าให้เป็นฉีดผิวนะฉีดผิวที่พัสมนคลินิกนะครับก็ขายดีมากเลยนะครับมีคนเข้ามาฉีดเยอะมากเลยในแต่ละวันเนาะการฉีดผิวนี่ก็จะเป็นวิตามินที่ผ่านการดูแลของแพทย์แล้วนะครับรับรองแล้วว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับเพื่อให้ผิวเราขาวใสขึ้นเนาะ ทีนี้ก็ถ้าเป็นฉีดผิวหมอกลัวว่าเดี๋ยวบางคนไม่ชอบฉีดเนาะเอางี้ละกันหมอให้เป็น คูปองแทนเงินสดเนาะเท่าไหร่ดีครับ สัก 2,000 บาทแล้วกัน 2,000 บาทนะครับทายเลขนะครับผมอันนี้ทายเข้ามาเยอะหรือยังครับน้องหนุน
เยอะแล้วค่ะ
โอเคได้แล้วเนาะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตย้อนดูนิดนึงนะครับอ๋อมีคนถูกแล้วด้วย มีคนถูกแล้วด้วยก็เฉลยเดียวเลยดีกว่านะครับ
เลข
โอเคอันนี้นะครับก็หมอจะพลิกให้ดูเลยนะครับผมก็นี่นะ เห็นไหมครับ
72นะคะเป็นเลขหลังก่ล่องคุณหมอเขียนไว้นะ
ใช 72นะครับมีคนถูกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือคุณเบญจวรรณนะครับ
ใช่ค่ะเบญจวรรณนาค
นาคแท้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคคุณเบญจวรรณนาคแท้นะคุณเบญจวรรณเห็นไหมครับผมเห็นข้อความของหมอไหม โอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวฝากแอดมินไปติดต่อคุณเบญจวรรณแล้วกันนะครับอันนี้นะก็เป็น
ได้
gift voucher นะครับมูลค่า 2,000 บาทนะครับสำหรับใช้กับพวกฉีดผิวหรือว่าทรีทเมนต์ต่างๆได้เลยนะครับผมโอเคก็กลับมาดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะก็เป็นเคสรีวิวของหมอนะครับเสริมจมูกแล้วก็ฉีดนะครับที่มีความสนใจนะอยากจะแบบว่าเข้ามาทำศัลยกรรมนะครับผมแล้วก็ อยากมีจมูกสวยๆแบบนี้นะครับหรืออยากปรับรูปหน้าสวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมอก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกท่านนะที่ติดตามรับชมไลฟ์ของเรานะครับถ้าใครนะครับอยากจะมาร่วมสนุกนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็อยากได้รางวัลง่ายๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพจพัสมนคลินิกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมกับน้องๆทีมงานทุกคนรวมทั้งน้องเนิร์ดด้วยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ